สวัสดีครับผม จากก๋านตี้ตะวานะครับ เฮาไปแอ่วสวนต๋าดุลนะครับ กับยายศรีตะวานะครับ ตี้เฮาไปลงซ่ากั๋นนะครับ ยายศรีไปขายป๋านะครับ จากก๋านตี้เฮาไปแอ่วมา วันนี้ผมก็เถิงเจียงฮายเรียบร้อยแล้วครับ ก่ำลังตื่นนอนนะครับ หัวยุ่งหน่อย สบาย <laughs> วันนี้ก็ได้ป๋ามานะครับ เอามากิ๋นตี้เจียงฮายตวยนะครับ ได้ผักได้ไม้มาเยอะแยะเลยครับ วันนี้ก็เลยว่าจะมาเยียะลาบป๋ากั๋นนะครับ เจ๊านี่ ตี้จริงเปิ้นกิ๋นกาแฟ กิ๋นขนมปังกั๋น <laughs> แต่ผมคงบ่ไหวนะครับ คงบ่ไหว ก็เลยเนี่ยครับ ตี้เปื้อนๆ ได้หันกั๋น ป๋าแก้มจ้ำ บ้านเฮาฮ้องป๋าแก้มจ้ำ แต่ภาคกลางเปิ้นฮ้องป๋าหยังผมก็บ่ฮู้จักเหมือนกั๋นนะครับ แต่มันคล้ายๆ ป๋าซิกแต่บ่ใจ้ครับ เนี่ย ตั๋วโตเต๋มวัยนะครับ บ่ใจ้ว่าตั๋วน้อยนะครับ โอ้ ตั๋วใหญ่ขนาด ดูครับ ตางภาคเหนือเปิ้นฮ้องป๋าแก้มจ้ำนะครับ ป๋าแก้มจ้ำนะครับ ผมจะมาลาบนะครับ ลาบแล้วก็เอาไปคั่วนะครับ ไปคั่ว อาจจะเยาะกิ๋นดิบนิดหน่อย <laughs> ก็ยากอยู่นะครับ แล้วก็ พริก พริกป่นกระเทียม ตี้เป๋นเกลือเม็ด มันรสชาติมันลำกว่ากั๋น ใส่ไปนะ ทีนั้นเดี๋ยวมันจะเค็ม ทุกอย่างเข้ากั๋นนะครับ คลุกเข้ากับน้ำต้มซุป น้ำซุปนะครับ ในต้มป๋า นี่ครับ เสร็จแล้วนะครับ ลาบคั่ว ลาบป๋าคั่วนะครับ นะครับ ไปกิ๋นข้าวกั๋นครับ